Hey, what's up? Yeah, we're hosting
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ป้าเดือนมีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะอุ้ยไม่รู้ป้าเดือนจะทำยังไงป้าเดือนกลัวมากเลยอ่ะไม่รู้จะทำยังไงเลยจะหาชวนเพื่อนไปด้วยอ่ะเอาไปเป็นเพื่อนป้าเดือนหน่อยนะคะป้าเดือนกลัวเขาอ่ะกลัวมากๆเลยอ่ะเขามีบอดี้การ์ดอยู่ตั้งสามบอดี้การ์ดเนี่ย ป้าเดือนจะไปไปรษณีย์ไม่ใช่อะไรหรอกไปรษณีย์อยู่หน้าบ้านป้าเดือนนี่เองแล้วตู้ไปรษณีย์ของป้าเดือนเนี่ยเขามีบอดี้การ์ดอยู่ข้างในมีบอดี้การ์ดเฝ้าตู้ไปรษณีย์ของป้าเดือนอยู่นะป้าเดือนก็เลยไม่กล้าไปถ้าใครไปเนี่ยเขาต่อยเลยนะคะเขาไม่ฟังใครเลยเขาไม่ถามด้วยว่ามายังไงมาทำอะไรอย่างนี้เนาะมาถึงอ่ะถ้าไปถึงเขาเนี่ยเขาต่อยเลยอ่ะ ป้าเดือนก็เลยกลัวป้าเดือนจะไปยังไงอ่ะป้าเดือนก็เลยต้องหาเพื่อนไปด้วยไปเป็นบอดี้การ์ดให้ป้าเดือนด้วยนะคะป้าเดือนจะไปตู้ไปรษณีย์ค่ะโอ้ยกลัว <laughs> กลัว เลยไม่รู้จะทำไงเลยต้องมาหาเพื่อนไปอ่ะนะคะไปเป็นเพื่อนกับป้าเดือนนะคะป้าเดือนจะไปตู้ไปรษณีย์อยู่หน้าบ้านป้าเดือนนี่เองอ่ะป้าเดือนแต่ป้าเดือนก็กลัวเขามีบอดี้การ์ดอยู่ตั้ง สามบอดี้การ์ดมั้ง คุมตู้ไปรษณีย์อยู่นั่นน่ะใครเข้าใกล้ก็ไม่ได้ใครไปหาก็ไม่ได้ต่อยเขาตะพึดตะพือเลยอ่ะป้าเดือนก็เลยกลัวต่อยกลัวเขาโดนต่อยเหมือนกันอ่ะไม่ใช่กลัวเขาโดนต่อยกลัวป้าเดือนนี่แหละโดนต่อย <laughs> กลัวเขาต่อยป้าเดือนพูดกลัวจนพูดผิดพูดถูกแล้วอ่ะนะคะไปกับป้าเดือนเนาะ <laughs> ไปเป็นเพื่อนป้าเดือนหน่อยนะคะ <laughs> ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปด้วยกันเอากุญแจไปด้วยอ่ะต้องไปเปิดตู้ไปรษณีย์อ่ะที่จะเอาจดหมายอ่ะทำไงได้ล่ะเดี๋ยวถ้าเขาอนุญาตเราจะได้เปิดเอาจดหมายออกมาเนาะไปดูกันเนาะ <laughs> อุ้ยป้าเดือนกลัว <laughs> ถึงแล้วค่ะตู้ไปรษณีย์ของป้าเดือนเห็นไหมคะนี่เลยตู้ไปรษณีย์ของป้าเดือนบอดี้การ์ดเขาอยู่ข้างในนะคะโอ้ยตั้ง เมื่อกี้ป้าเดือนเห็นนะแวบๆว่า 3-4 บอดี้การ์ดเนี่ยนะคะนะอย่าวิ่งหนีป้าเดือนนะคอยป้าเดือนด้วยนะถ้าจะไปใครจะวิ่งหนีพาป้าเดือนไปด้วยนะคะเราจะดูข้างในกันเนาะว่าบอดี้การ์ดที่อยู่ข้างในเนี่ยคุมไปรษณีย์อยู่เนี่ยเป็นใครกันแน่เนาะคะไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวป้าเดือนจะเปิดก่อนเนาะ กลัว เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบนะคะเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนค่ะ อยู่ไหมคะเปิดก่อนนะคะเปิดก่อนค่ะเปิดก่อน นี่ไงคะ นี่เลยบอดี้การ์ด เห็นไหมคะคนที่ควบคุมตู้ไปรษณีย์ของป้าเดือนเห็นไหมคะ โอ้ยเนี่ยตั้งหลายตั้งดูสิคะกี่ตัวนั่นน่ะ โอ้โหหลายตัวเลยอะ อยู่ในตู้ไปรษณีย์ของป้าเดือนเนี่ยโอ้โหใครจะกล้าหยิบคะเนี่ย โอ้ยช่วยป้าเดือนทีค่ะช่วยป้าเดือนทีจดหมายอยู่ข้างในนี้ใครจะกล้าเอาไหมคะเนี่ยดูสิคะเนี่ย เขามาอยู่ที่นี้ตั้งนานแล้วนะคะป้าเดือนก็ไม่อยากจะไล่เขาหนีไปเนาะไม่กล้าไล่เขาด้วยล่ะ <laughs> ดูสิคะดูสิคะโอ้โห ดูนี่ กี่ตัวคะเนี่ยดูสิคะ1 2 3โอ้โห5 6ตัวเนี่ยคุณผู้ชมคะดูสิคะ โอ้โห ตั้ง5 6ตัวเนี่ย ใครจะกล้าไล่เขาหนีไหมคะเนี่ย โอ้ยแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนเนาะป้าเดือนคงไม่กล้าไล่เขานะคะเพราะแม่อะไรอะกลัวเขาต่อยค่ะเกิดเขาต่อยขึ้นมาป้าเดือนจะทำยังไงคะเนี่ย โอ้ยดูสิดูสิเดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อยดูบินมาอย่าบิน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  <laughs> อย่าบินนะอย่าบินนะอย่าบินนะไม่ได้มารบกวนนะไม่ได้มารบกวน <laughs> โอเคค่ะ ดูสิคะใครก็มาช่วยป้าเดือนทีนะคะ ไปไปรษณีย์ก็ต้องมีเพื่อนมานะคะไม่มีเพื่อนมาป้าเดือนก็ไม่กล้าเนาะ
ทำยังไงล่ะคะป้าเดือนคงต้องปล่อยเข้าไว้อย่างนี้เนาะอุ๊ยเขาบินเขาบินแล้วค่ะเขาบินแล้วอุ๊ยระวังเขาต่อยนะคะอุ๊ยกลัว <laughs> กลัวมากๆเลยนะคะเนี่ย คงต้องปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนเนาะไม่กล้าไปรบกวนเขาหรอกกลัวเขาจะต่อยเอาค่ะยังไงก็ให้เขาอยู่ไปก่อนจนกว่าเขาจะไปเองอะนะคะ ตามสบายเลยนะคะค่าเช่าก็ไม่ต้องจ่ายเนาะแต่ป้าเดือนก็ต้องขอเอาจดหมายออกมาก่อนเนาะค่อยๆค่ะค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่ะจดหมายเดี๋ยวเกิดเขาแตกรังออกมาจะวิ่งไม่ทันนะคะเนี่ย เอาไว้อย่างนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่อีกทีนะคะ แล้วก็อีกหลายอาทิตย์ต่อมานะคะป้าเดือนก็จะมาดูว่าเขาจะเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วนะคะมาดูกันค่ะว่าเขาเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วค่ะ โอ้โห ดูสิคะ รังใหญ่ฝ่าเก่าอีกอะ รังใหญ่มากเลยอะ โอ้โหดูสิคะ โอ้โหตอนนี้มีเยอะเลยอะโอ้โหเป็น10ตัวเลยอะคุณผู้ชมค่ะดูสิคะ เป็น10ตัวเลยอะออกไข่ออกแม่แผ่ลูกกันมาเยอะเลยอะตายแล้วเธอจ๋า แล้วฉันจะมาเอาจดหมายยังไงได้ยังไงล่ะคะเนี่ย ดูสิอุ้ยระวังนะคะเขากำลังจ้องเลยนะคะเนี่ยตอนนี้กำลังจ้องเลยนะคะ ถ้าเกิดเราทำอะไรไปนะคงใส่โดนรุมแน่ๆเลยงานนี้ไม่กล้าค่ะกลัวโดนรุมค่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วคุณผู้ชมค่ะดูสิดูสิโอ้ยโอ้ยบินแล้ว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 อย่าบินอย่าบินอย่าบิน ไม่รบกวนค่ะไม่รบกวนเชิญตามสบายเลยนะคะเชิญตามสบายเลยค่ะอยู่กันให้สบายเลยนะคะไม่รบกวน